สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยิน
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้าน salalai นะคะ มีวินัยใฝ่คุณธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาภูมิปัญญาก้าวไกล อันนี้คือคำขวัญของโรงเรียนบ้าน salalai โรงเรียนบ้าน salalai เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล1จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ โรงเรียนเรามีคุณครูที่น่ารักทั้งหมด 13 ท่าน มีบุคลากรทางการศึกษาอีกมากมายนะคะ มีทั้งคุณครูธุรการพนักงานราชการและก็คุณครูอัตราจ้างนะคะ ซึ่งโรงเรียนได้จัดสรรงบประมาณ จากความร่วมมือร่วมแรงจากพี่น้องประชาชนในอำเภอสามร้อยยอด รวมทั้งมีบุคลากรจากศูนย์ยูโซเน็ตอีกหนึ่งท่านนะคะ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง นำนักเรียนที่น่ารักของเรามาเรียนที่โรงเรียนบ้าน salalai นะคะ ด้วยความน่ารักของคุณครูทุกๆท่านในโรงเรียนบ้าน salalai ค่ะ เนื่องในสุภาวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2565 ก็อยากจะอำนวยอวยชัยให้ทุกๆท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีความสุข สดชื่นสมหวัง สวัสดีปีใหม่ 2565 ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในวาระดิถีปีเสือทอง
ตามครรลองประเพณี ที่สืบสาน
เถลิงศก เปลี่ยนปี ไปตามกาล
ร่วมขับขานอวยพรในบัดดล
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
บันดาลให้ผองไทยทุกแห่งหน
จงมีสุข ไร้ทุกข์ ไร้กังวล
สิ่งใดๆไม่มงคลจงพ้นพาล
ขอระลึกถึงพ่อปู่300ยอด
คุ้มครองท่านไปตลอดทั้งปีขาน
ให้เกษมสุขสันต์แสนสำราญ
ล้วนเบิกบานเกษมศานต์ทั้งกายใจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในทั่วหล้า
จงนำพาชีวาให้สดใส วาสนาดีมีโชคตลอดไป
ขออวยชัยให้สุขีปีใหม่เทอญ
Hello to all my students. I would like all of you to be happy, be healthy, be wealthy, and fulfilled in everything you want. Okay, so right now I want to say Happy New Year!
新年快乐，每个人。2022年虎年，愿你福如天意，快乐健康富有的。
Happy New Year สวัสดีปีเสือทองค่ะ